สวัสดีครับ สรุปข่าวฟุตบอลต่างประเทศประจำวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมนำเสนอแล้วครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมข่าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe Channel Baanfootball เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เริ่มต้นกันที่สเตฟาน ออร์เตกา ผู้รักษาประตูมือสองของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ได้รับการต่อสัญญากับสโมสรจนถึงปี สองพันยี่สิบหก สัญญาฉบับใหม่นี้เกิดขึ้นหลังจากออร์เตกาโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมา โดยเฉพาะในเกมที่แมนซิตี้พบกับท็อตแน่มฮ็อทสเปอร์ ซึ่งเขาได้ทำหน้าที่ในการรักษาประตูแทนเอ็ดเดอร์สันที่ต้องออกจากสนามเนื่องจากปัญหาทางกายภาพ แมนซิตี้ให้รางวัลออร์เตกาด้วยการต่อสัญญาเพื่อยืนยันว่าเขาจะยังคงเป็นส่วนหนึ่งของทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ออร์เตกาเองก็แสดงความดีใจที่ได้อยู่กับทีมต่อไป โดยกล่าวว่าผมรู้สึกยินดีมากที่ได้อยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไป ที่นี่เป็นสโมสรที่มีทุกอย่างที่นักเตะต้องการเพื่อพัฒนาตัวเอง ทุกวันผมรู้สึกได้รับการกระตุ้นและท้าทาย และผมก็ได้พัฒนาฝีมือในการเป็นผู้รักษาประตูตั้งแต่มาที่นี่เมื่อ สอง ปีก่อน ส่วนทางด้านเรอัลโซเซียดาดกำลังมองหาการเสริมทัพเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลหน้า และหนึ่งในนักเตะที่พวกเขาหมายตาคือเซอร์จิโอโกเมส แบ็กซ้ายของแมนเชสเตอร์ซิตี้ โซเซียดาดต้องการใช้โอกาสที่โกเมสมีเวลาลงเล่นน้อยในทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเพื่อดึงตัวเขามาร่วมทีม จากรายงานของ เอ เอส ทีมบาทสนใจในตัวโกเมส เนื่องจากความสามารถที่หลากหลายของเขา ไม่เพียงแต่เขาสามารถเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายได้ แต่ยังสามารถเล่นในตำแหน่งที่สูงขึ้นได้อีกด้วย โซเซียดาดมองว่าโกเมสจะมีโอกาสลงเล่นมากขึ้นที่นั่น ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งนักเตะและสโมสร มีการเจรจาเบื้องต้นระหว่างทั้งสองสโมสร และผลการเจรจาก็เป็นบวก โกเมสเองก็ยินดีที่จะย้ายไปเรอัลโซเซียดาดเพื่อหาโอกาสในการลงเล่นมากขึ้น โดยเขามีความตั้งใจที่จะพัฒนาฝีเท้าและสร้างชื่อเสียงในลีกสเปน ในขณะที่เอนดริก นักเตะดาวรุ่งชาวบราซิล เตรียมตัวจะย้ายไปเรอัลมาดริดหลังจบโคปาอเมริกา โดยเขาหวังที่จะสร้างชื่อเสียงและความสำเร็จกับทีมราชันชุดขาวตลอดอาชีพการค้าแข้ง ขณะนี้เอนดริกกำลังเตรียมตัวสำหรับการเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ใหญ่ครั้งแรกกับทีมชาติบราซิล แต่ก็มีความฝันและเป้าหมายในอนาคตกับเรอัลมาดริด เมื่อจบภารกิจในการเล่นให้กับทีมชาติบราซิลที่โคปาอเมริกา เขาจะย้ายไปอยู่ภายใต้การดูแลของคาร์โล อันเชลอตติ กุนซือเรอัลมาดริด ที่นั่นเขาจะได้ร่วมทีมกับคีเลียน เอ็มบัปเป้ ที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมแบบฟรีเอเย่นจากเปแอสเช เอนดริกได้กล่าวถึงเพื่อนร่วมทีมใหม่ว่า เอ็มบัปเป้ เป็นนักเตะที่น่าเหลือเชื่อ ยิ่งมีนักเตะที่มีฝีเท้าสูงมากขึ้นในเรอัลมาดริด ยิ่งดีสำหรับทีม เขายังเสริมอีกว่า ผมหวังว่าจะมีเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมกับเรอัลมาดริด และหวังว่าจะได้อยู่ที่มาดริดตลอดชีวิต ปิดท้ายกันที่สโมสรบาร์เซโลนาที่กำลังพิจารณาว่าจะสามารถลงทะเบียนวิเตอร์โรเก้ในช่วงซัมเมอร์นี้ได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การเงินของทีม โรเก้ได้รับการเซ็นสัญญาเข้าร่วมทีมเพื่อพัฒนาฝีเท้าในทีมชุดใหญ่ และเขาได้รับการยืนยันจากฮันซี่ฟลิกว่าจะยังคงอยู่ในทีมต่อไป แต่ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การเงินของทีม ถ้าหากบาร์เซโลนาไม่สามารถลงทะเบียนโรเก้ได้ เขาจะไม่มีปัญหาในการหาทีมใหม่ เนื่องจากมีสโมสรใหญ่อย่างอินเตอร์มิลานที่สนใจในตัวเขา หากโรเก้ต้องย้ายออก ทางบาร์เซโลนาจะต้องมองหากองหน้าคนใหม่ในตลาดซื้อขายนักเตะ และตามรายงานของ เอ เอส บอร์ฆามายอรัลของสโมสรเกตาเฟ่เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่บาร์เซโลนาสนใจ มายอรัลมีสัญญากับเกตาเฟ่ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และทางเกตาเฟ่ก็มีความตั้งใจที่จะรักษาเขาไว้ในทีม ติดตามข่าวสารวงการฟุตบอล ทั้งวิเคราะห์ผล อัปเดตตารางการแข่งขัน รายงานผลฟุตบอลรายวัน ครบถ้วนทั้งไทยและเทศก่อนใครได้ง่ายๆ แค่กดไลค์ กด Subscribe Channel Baanfootball เพียงเท่านี้ก็จะไม่พลาดทุกการอัปเดตในวงการลูกหนังทั่วโลก สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ